สวัสดีค่ะทุกๆคน こんにちは วันนี้นะคะ พามาให้อาหารปลาคาร์ฟกันค่ะ อยู่ทางโน้นนะคะบ่อปลาคาร์ฟอยู่ทางโน้น ก็ถ้ามีโอกาสก็จะมาบ่อยค่ะ ประมาณเดือนหนึ่งสองครั้ง ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีเวลาก็ประมาณ สองถึงสาม ครั้ง จะมีหงส์ค่ะ มีหงส์ เห็นไหมคะขาวๆหงส์หงส์หงส์ เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้นค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูทางโน้นนะคะ ช่วงนี้หน้าใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว แล้ววันนี้ฝนตก ฝนตกไม่ได้เห็นปลาคาร์ฟเข้ามาสองสามอาทิตย์แล้วคิดถึงก็เลย วันนี้ฝนตกก็แวะมาค่ะ แวะมาให้อาหารปลา เป็นปลาคาร์ฟสวยมากเลยค่ะ ตัวใหญ่ใหญ่ เนาะ ก็อยากจะ เก็บภาพเก็บ บรรยากาศอะไรดีๆมาฝากพี่น้องอ่า อ่าคนที่ไม่ได้มาที่นี่นะคะ ว่าญี่ปุ่นเนี่ยตามซอกแซกทุกที่ของญี่ปุ่นเป็นยังไงมั่ง มีโอกาสก็ จะถ่ายทำคลิปไปให้ดูกันนะคะ หวังว่าทุกคนดูแล้วคงจะมีความสุขนะคะ มีความสุขก็แบ่งปันคนอื่น ถ้าเรามีความสุขเราก็แบ่งปันคนอื่นได้ค่ะ เห็นไหมคะบริบริเวณรอบๆบึง บริเวณรอบๆบึงใบไม้เปลี่ยนสีเงาของใบไม้เปลี่ยนสีก็จะสะท้อนลงไปในน้ำซึ่งน้ำเนี่ยบึงเนี่ยจะเป็นสีเขียวเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ จะเป็นสีเขียวใช่ไหมคะ เป็นสีเขียว เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างบนก็วันนี้มี หมอกหน่อยนะคะ เพราะว่าฝนตก เพราะว่าฝนตกนะคะ ตรงโน้นค่ะนั่นไงมาแล้วหงส์น่ะสีขาวๆเดี๋ยวเราจะไปดูกันตรงโน้นค่ะ ไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันตรงโน้นนะคะ ฝนตกแล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรีบให้ นะค่ะนะหวังว่า ดูแล้วคงจะมีความสุขนะคะ ต่อไปมีอะไร ที่แบ่งปันความสุขกันได้ ก็จะพยายามหาสิ่งดีๆมาแบ่งปันกันนะคะ หวังว่าดูแล้วก็คงทุกคนคงจะมีความสุขนะ เนาะค่ะเนาะ จ้ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปดูปลาคาร์ฟกันค่ะ เดี๋ยวเราไปให้อาหารปลาคาร์ฟกันทางโน้นนะคะ